สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องNAKORNDAN Channel นะฮะ ผมดีใจมากๆนะที่ทุกท่านเข้ามาชมวิดีโอคลิปนี้ของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ วันนี้นะครับ จะมา ลงริปเปอร์นะครับ ให้กับ อ้อยนะฮะอ้อยอันนี้อ้อยต้นฝนครับอ้อยเดือน3ครับ3 เดือนเต็มครับ แต่ว่าโอ้โห ฝนระยะนี้นะครับปีนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยเกิด ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ สำหรับ เมื่อตอนนี้เรามา แต่งโครงนะฮะ เพื่อจะให้เข้าร่อง ได้นะครับ แล้วมันหลุด ของเขาเจ้าได้ กับตัวเจ้า ym351a นะครับ อ้อยก็ ใช้ได้ครับ แต่ว่าไม่ถือว่าหนาสักเท่าไหร่นะครับ โอ้มันเขาสิได้ถอดข้านเนี่ยมันต่ำครับโผดเด้ เมืองใช่ไหม
นี่ละบล็อกนี่ละ เหมือนน้ำเลย
พอขูดพอให้อากาศมันเข้า โอ้โห เนื้อที่20 ไร่ครับ ที่เราปลูก คลิปที่แล้วนะฮะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ ตอนนี้เดือนพฤษภามิถุนาครับ อันนี้ออกมาสุดๆเลยก็ได้ครับ ฟัง จำแห่งดีแล้วพดจำอีกได้ปะ เรือมันสิออกซะ จำเลยทางนี้ อันนี้กำลังแต่ง ริปเปอร์นะครับ แบ่งระยะที่จริง3ฟันน่าจะพอดี นะฮะมาดูส่วนของใต้ท้องรถครับ น่าจะ ได้ถอดคานนะครับ เพราะว่า จะโดนอ้อยครับอ้อยที่ ขึ้นสูงกว่า แต่ก็ลองดูก่อนครับสักร่อง ถ้าไม่เป็นไรก็ใส่เลยครับเพราะว่า เสียเวลาครับกว่าจะถอด และตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วครับ ยังไม่ได้ลงมือไถเลยฮะ
สูบน้ำซะนะ
เขาจะเอาใส่โดนบ้าง
สูบน้ำซะนะ
เดี๋ยว ไม่เหยียบบ่อย
โอ้
ฝนหมดแล้วแหละปัญหามันงามเนาะ เสียมาขอซื้อน้ำเฮาได้ล่ะ
มาขายนะครับ
อันนี้ออกมาอีก เฮาให้บ่เฮ็ดหะนี่มันบ่
อืม ยังดอก
<laughs> เป็นหยังดอก
เห็นเลย
สามอันพอดีเนาะ ยังนะ เอาเขาอีกกันพุทธ เอาเขาอีก
ฟังเลย
บ่เขามาทางไหน แม่น ถ้าจะได้ไปแบบกล่องเดียวคือเก่าได้เนี่ย เพราะว่าให้มันมากินได้น้ำกันหลายนะ
ต้องอย่างนี้อันนั้นก็ต้องคำคุณ ไม่ได้คำเพื่อเขา
ลองตัวมากครับมาเขามาห้องก็
ขอห้องคุณแล้ว
อย่ามันหยาบ่นั่น
ฮะ
ดันได้กันตัวนี้ แค่นี้กันนะ
อันนี้จูฮักเลยคันตัวใหญ่นี่ฮักเลยเลย เสียหายอีกแล้วฮะ เดี๋ยวค่อยลองดูครับ เอาละฮะอันนี้ก็น่าจะได้แล้วครับลองทดสอบดูประมาณ2ร่องครับ อย่างเงี้ยฮะ ไถด้วย ค่อยๆไปครับเพราะว่ากลัวริปเปอร์นะฮะเผื่อมีหินครับ พังหมดเลยนะฮะ อันนี้เกียร์2ครับรอบ จะไปรอบประมาณ 1,300 ครับ ดูด้านหลังครับ ครับประมาณนี้ครับ นะฮะ เมื่อสักครู่นี้ก็ถามขายให้เท่าแก่อยู่ครับสวนนี้ฮะโอ้โห บอกว่า ลูกทุนครับ ว่าเจ๊งฮะเลยไม่กล้าซื้อซะงั้นฮะ ก็ต้องรอเจ้าใหญ่ๆครับลองดูครับ ถ้ามีโอกาส ไปเป็นนะฮะ เดี๋ยวผม ตัดใส่โควต้าเองเลยครับ เขาก็กลัวนะฮะโน่นครับ มันฝนตกหนักครับ สภาพก็เลยไม่ค่อยขึ้นนะฮะอ้อย เอา สตาร์ทไม่ติดซะงั้นครับ พ่อ
แค่ตะลิตัง
บอ น้ำมันผิบปะ
อืมมันดี
งานเข้านะ อยู่ดีๆก็ดับเฉยเลยครับ บิดเปิดปิดเปิดกุญแจจาก3-4เทียเดี๋ยวให้มันแตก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  เปิดด้วย เปิดไป อย่าว่าเถอะได้ยินเสียงแตกๆปะ
นี่คอยนะ
ฮะ
นี่คอยนะ มันลุ่ง
น้ำมันบ่ลง ก็ปั๊มอันนี้ห่างเลยปั๊มติ๊ก ได้ยินปะ
แม่คอย คอยที่ดังแห้งครับ
เอาสตาร์ทมึงด้วย แค่ได้ขึ้นไปเติมน้ำมันเพิ่มอีกลองมึง ไหนฮะ
คือยังกบอยู่เลยเนาะ
ฮะ
กบก็ไปเท่าสอง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
สูสี ตอนขึ้นนะฮะจะ หมดแรงครับ ขึ้นเนินนะ ขาขึ้น
เอาได้ป่าวะ
บ่เกี่ยวกัน
มันคือถูกคอยเลยวะ
ล้วนน้ำมันหมดว่ะ
มันบ่กระพริบเด้
เสื้อเข็มบ่ได้ละลอง เอ้าเบิ้นมันไปหอดรถ
เดี๋ยว
ยังมาขัด
มันหยุดมัน
ฮะ นอนหมดแล้วนี่
มันดูดบ่ ดูดบ่ของ
กองตัน กองมัน
นั่นน่ะซ้อมีเสียงเลย ฟัง
เดี๋ยวลองสตาร์ทให้มันไปหอดผลจังไปเบิ่งกัน เอาฮะ กองโซล่าเนี่ยตันไปเลย เอาลงน้ำเนี่ยกลับมาไหม มันหอดอยู่ดอก โอ้โห งานเข้าอยู่แล้วครับ กองน่าจะตันครับ น้ำมันโซล่าครับ กองก็อยู่ด้านในครับโอ้โหนี่แหละฮะข้อเสียของยันม่าครับซ่อนไว้ ด้านในเกินครับ อันนี้เป็นกอง ปั๊มน้ำมันออกจาก ถังเลยนะครับ เป็นปั๊มติ๊กนะฮะ ดับอีกแล้วครับ อย่าเพิ่งเอาหางขึ้น เอาหางลงไปยังสั่นเลยสตาร์ทนั้น นี่ฮะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายฮะเนื่องจาก เมื่อวานครับวันนี้ต่อวันที่2กันแล้วกันนะฮะ รถมีปัญหากันแล้วกันนะครับยันม่าโอ้โห ปัญหานะจากคลิป ที่แล้วนะครับ ก็คือนะฮะ น้ำมัน นะครับ มีเศษนะฮะไปอุดตัน น้ำมันกันแล้วกันนะครับทำให้เครื่อง สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็คือน้ำมัน ได้ใช้รถอีแตนนะครับลากกลับบ้านนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นคลิปที่แล้วนะฮะ ก่อนคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ยัง ทำไม่เสร็จนะครับ เจอเหตุการณ์ นั้นก่อนครับ นะฮะ คลิปนี้ก็นี่ครับ เป็นการ ลงริปเปอร์ครับ ขูดกลางนะฮะเพื่อจะ ให้อากาศเข้าหาอ้อยได้ง่ายครับแล้วก็ ฆ่าหญ้า ไปในตัวครับ ในส่วนกลางร่องนะฮะ ได้ค่อยๆไต่ไปครับเพราะว่าหินเยอะครับด้านล่าง แล้วก็ต่อฝังดินครับ ใช้เวลาไปประมาณ3 ชั่วโมงครับ20 ไร่ครับ มาตั้งแต่ เช้ามืดครับ ตอนนี้รถใช้งานได้ปกติแล้วฮะ เกิดจาก เศษ นะครับเศษฝุ่นต่างๆนะครับไปอุดตัน ถังน้ำมันครับ ที่จ่ายมา กองนะฮะ โอเคครับยังไงนะฮะคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตลาจากพี่น้องเพียงนี้กันนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอลาจากพี่น้องเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ